แกงส้มปลาหัวโมง นะครับแกงส้มปลาหัวโมงวันนี้
อ่า เชฟมันปืออาบน้ำไปแล้วเหรอ
ครับ
เชฟอาบน้ำวันหนึ่งสามรอบเลยครับก็กับวิธีการ
อ่าใส่น้ำลงไปครับใส่น้ำลงไป
อ่า ประมาณจะได้แนะนำเครื่องลิตรได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ อ่า อยากได้น้ำหมาก็ใส่หมาครับ
อ่านะครับ ปลาอุโมงค์โลกนี่ครับใช้น้ำสัก อ่านะครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการใช้เครื่องแกงกัน
นี่เครื่องแกงครับเครื่องแกง
เครื่องแกงที่ไหนครับ
เครื่องแกงส้มครับเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงส้มเมืองนครครับ
อ่า
ของคุณประป้าปันนะครับคุณประป้าปันสนใจก็ตักมาได้นะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยว
ซีนอย่างดีครับซีนอย่างดี
สนใจสั่งได้นะครับ
สนใจตักได้เลยครับศูนย์แปดหกสองเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์หกสามครับเครื่องแกง ประป้าปันครับนครศรีธรรมราชครับ
อ่าครับ มากมากเครื่องแกงช้อนหนึ่ง
ว่านี่ครับปว่าปลา หนึ่งกิโลต้อง มาวันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ขั้นตอนนี้คือการคลุกนะครับ คลุกบุกนะครับ
คลุกกับกลางคลุกกลางคลุก
อ่านะครับ
ไล่ให้เครื่องแตกกับ
อ่านี่คือการค้นนะครับวิธีการค้นนะครับค้นง่ายๆนะครับค้นซ้ายเจ็ดอนถึงกับค้นขวาสามอนนะครับ มันจะได้ครบสิบพอดีครับได้ครับตอนไหนครับ
อ่าถึงกับเป็น กะปิหรือเคยครับ
เคยเคยที่นี่นะครับนี่
ไอ้นี่เคยปัตตาลุงก็ไม่มากับครูฟุกกับไอ้เคยปัตตาลุงมากับ
อ่า
ใช่ครับใช่
ใส่หมากไหมครับ
ก็แล้วแต่ความชอบกับไม่หมากไม่หมากกับประมาณโจรขึงกับ
อ่าชนกลึงนะครับนี่เคยเมืองลุ่งนะครับ
ครับผม
เครื่องแกงเมืองค้อนเคยเมืองลุ่งแต่ปรุงที่ตรงกลางครับอ่า
อ่า โอเคครับโอเคเคยเมืองลุง
เครื่องแกง
เหลืองเมืองก้อนเคยเมืองลุงปรุงสงกลาครับ
อ่านะครับถือว่าผ่าน
แล้วจะซาบซ่าถึงกูลุกเลยครับ
นี่ได้ครับ
ดูนะครับ
เพิ่งอาบน้ำมากครับเปียกไม่นานเลยครับ
ไม่ได้วิ่งเตียวกล้องนี่ครับอยู่ตรงนู้นเองตรงนี้เองครับ
ตอนนี้
จัดจานเลยกับแกงส้มปลาหัวโมงตรงเป็ดกับ
ต้องเผ็ดต้องเปรี้ยว
ต้องเป็ดตาม
เปรี้ยว
ตามโดยเปรี้ยว
ถึงกับเข้ม
ถ้าว่าไม่เป็ดมันเป็นแกงเลี่ยงเลยครับพี่น้องครับ
นะ นี่ครับเชฟ
อืม
การันตีเครื่องแกงครับ
เออนี่บดเคยไอ้ก้าวกับเกลืองอืมดูตะกับ
น้ำเฉพาะน้ำกินได้เลยครับ
น้ำก็กินนะครับน้ำกิน ร้อยที่น้ำนี่นะครับ
แต่ปลาเม็ดก่อนทุกที่ครับ
ครับผมดู
ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วทำฟืนต่อครับ
เดือดแล้วที่เอาปลาลงเลยครับเอาปลาลงเลย เอาปลาลงเลย โอ้ตัวตัวนะครับนะ ความจริงนั่นจะเป็นพวกผมใหญ่จับแกงกันตัว
อ๋อ ตอนนี้อันนี้ได้ได้กินลุย
อืม ค่อยๆว่างนะครับ
จริงไหมก็ว่าห้ามคนครับ
ห้ามคนจ่ายครับผม ก็จะทำให้กลิ่นข้าวของปลาเนี่ยออกมาครับ
ถ้า อ๋อ
แตะได้ครับแต่เบา
นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ คือเราจะต้องซ่อนฟองนะครับตักฟองนี้ออก เพราะฟองนี้มัน มันกับข้าวใช่ไหมเชฟ
ๆอ่าไม่เข้าครับ
ถึงเลยก็ต้องตักฟองออก ตักออกเรื่อยๆนะครับ
เบา
อย่าไปแทงยับนะครับ อ่า นี่ครับตักออก แล้วถ้าออกก้ากับเตาถ่านมันเนี่ยครับมันดีหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ
ๆไม่เปลืองแก๊สครับ
ไม่เปลืองแก๊สนะครับเพราะว่าเราจ่ายถ่าน แต่เราจะไปเปลืองถ่านแทนนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าได้เนี่ยรสชาติปรุงแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับจะได้ส้มนาวแล้วก็ปรุงก็คือจบเลยปิดจบแล้วก็มาชิมกันนะครับ
สดจากสวนครับ
อ่า
อ่า มาเติม น้ำมะนาวได้
อ่า ครับ ไปครับจะเป็นขั้นตอนของการชิม นะครับเราจะมาได้ว่า รสชาตินี้เป็นแบบนี้นะครับอ่า ช้อนกับช้อนเคี้ยวนะครับไม่ออกตรงๆกับไม่ได้รักแค่ใครมานะครับ
ชวนวัดไม้อะครับ
นี่ครับ
โอ้ ได้ปลาเป็นตัวตัวที่ครับได้ปลาที่ครับ โอ้โหเนื้อแน่นแน่นปลาสดสดกับ
ไอ้ยา มันตุ๊บเลยครับ ตั้งมันตั้งตุ๊บตั้งเปรี้ยว
เป็นรสชาติเป็นเรื่องมั้งครับ
รสชาติเข้มข้นกับเครื่องเกลือครับ
เค็มข้นเครื่องเกลือง ความเปรี้ยวได้ไหมกับความเปรี้ยว
ร้อยกับ ความเปรี้ยวได้แล้ว
ครับผ
ร้อยกับร้อยกับ
ม ก็ให้กินก็ให้กินอย่างมีความสุขนะครับนะ
นี่จะกิน นี่ได้แค่เดียวย่างกับขึ้นวัน
อ๋อ